คนใหม่ๆมันคือจังใหม่หมอนี่ไหม
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีรอบดึกครับผม
ตัวมันคือเป็นกินวะ
ใหม่หมอ
ตอน
เอา
ทั้งนั้น
นี้กำ
มันคือเป็นกินใหม่
ลังพากันเติมพลังอยู่
ก็ต้องคนเด้เพราะว่า
คนคนคนนิดนึง
มันคน
สิ
เติมพลัง
เขาต้อง คนคนอยู่ตลอด
ยูทูบเบอร์โอ้
ไอ้ยัง
ยสวัสดี
ยูทูบเบอร์
เออทำไม
นี่
มันไหม้ขึ้นมา
มาแล้ว
สวัสดี FC ครับทุกคนทุกท่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเวยกล้องก่อน
มาฝากกับความ
พ่อแม่
โอ้ยก็จะมาตูจะเป็น
อันนี้คือ
บ่บ่ได้มาฝากกับมีแต่
เฝ้า
มิตรนาม
น้ำเขาก็ซื้อเนื้อซื้อหมูเออก็ได้
พักก็ซื้อเอาหมูก็ซื้อเอา
เว้าบาปเนาะ
เพิ่นซื้อไว้ทาเนาะ
อื ม
คนขางัวทานนะ
งัวถาเด้
เออ
ก็สิว่าเหลือแต่คืนก็บ่แม่น
แล้วเมาแล้วเมื่อคืนแล้วว่าแล้วเหลือจะคืน
เหลือแต่มันคือน้ำจิ้มมันน้ำซุปมัน
เจ้ากันยามาผีที่เรานี่ ไอเด่นนางหันเราตั้งกล้องนั่น
ไอ้ เด่นแล้วอยู่นี่ เอา
เราตั้งกล้อง
ไอ้นั่งไซกระไดว่าเป็นหยัง
เออเราตั้งกล้อง
เดี๋ยวให้มากเลยพี่น้อง
อันนี้โทรศัพท์ไผดีไอ
สิไปใส่น้องวิ
ไปอันเอาอันกระเป๋าครับลืมกระเป๋า
อ๋อโอเคโอเคครับ
ลืมกระเป๋า
พยาบาลฟินแลนด์ลืมกระเป๋า
เราจะพาคุณไปไทย
แล่นแต่แล่นแต่
แล้วได้เวลาแล้ว
กูกินเข้มเลย
ก็วางโทรศัพท์แล้ว
กินโลดหมูเจ้าเพราะว่า ไอ้
อันนี้พ่อใส่ตี
สีมันหอด
อายุ
10 นาทีซะก่อนไอ้สิกิน
เดี๋ยวเฝ้า
มันสิหมด มันคือบ่ไปใจมาใจถูเอาใจข้างทั้งใจหัวใจกูนี่มันห่อน
ยังมันหิวแห้งสิ
นี่ใช่ไหมเขาเรียกว่าเจียวฮ้อน
กูละเงือดผู้อ่อนเส้นใส่ก้อนหมูนแหม
กูนี่แหละ
โอ้
มันต้องใส่ทีหลังเนาะ
เออใส่หมูก่อน
กำลังฟดแล้วกำลังฟดแล้วใจเย็น
แม่ให้หมูมันสุกอันสุกก่อน
มันกำลังจะโมโหแล้ว
แต่จูกับจูทำไมกินโลด
เออจะกินดิบก็กินดอก
กำลังจะเดือด
มันก็คือกันเด็ก
โอ้มันบ่คือกัน
อีหยังแม่อ่าน
แม่ไหนๆกับไหนๆล่ะ
นี่ไหม
ไหนไหนไหน
นุ้ ย
แม่ไหนๆกับไหนๆแล้วเอาน้ำมากินแม่
เอาทายเฮ้าทายกัน
อากาศตอนนี้กำลังเย็นเลย
ทายกัน
พี่น้อง
<laughs> ยูทูบเบอร์พอ
เออ ตายกัน
เอา เพิ่นกับพายเฮ็ดจังซี่เด้
ผู้ใหญ่บ้านว่าได้มานักกว่าทายน้ำเพิ่น
เออนั่น
ถ่ายรูป
ตอนนี้17 องศาค่ะ
ถ่าย ไล่สดหรือถ่ายนี่
ทาย
โอ้
ตอนนี้17องศา
ไล่สด
ถ่ายแล้วพี่น้องบรรยากาศเนี่ยการอัน
ถ่ายว่าท่านผ่านเกณฑ์
ปกติเฮากินข้าวอยู่พุ่นเด้แต่ว่า
แต่ว่าตอนหนาวหอนนี่เปิดแอร์ 17องศาก็ยังเย็นเด็ก
มันหนาวแฮงพี่น้องมันบ่ไหว
อืมหนาว
แต่ว่าตอนนี้มันคือเป็นหนาวๆว่ะ
มันบ่ไหวก็ต้องได้มาอันนี้
7 องศาพี่น้อง
17องศาบ่เดี๋ยวนี้
17 องศา
ขอบคุณค่ะแม่
ไม่เย็นเลยเอา
ยืนสอนจนสั่นไหม
เอาเย็น ไหลเลี้ยงเนาะ
โอ้เริ่มจะฟดแล้วนะ
หนาวแห้งพี่น้อง
อีกสักครู่เราคงจะได้กิน
17 องศาคือแบบ ไม่ต้องไปถึงเขาเลย
มาถึงเราก็ได้
ไม่ต้องไปถึงเขาเลยกันหนาวโอ๊ย
กำลังฟดนะใหม่มันจะไหม้ไหมนั่นฉันว่า
โอ๊ยมันจะไหม้
อุ้ยไหม้จริงๆ
อ่า
กินไหม
แต่ว่าคันมีเส้นมันจะเป็นสิคันมีเส้นเอาเส้นใส่น่ะคือเส้นนี่ต้องใส่ที่หลัง
เหรอ
อืม
เอากูโมโหแล้วกูหอบลงเลย
ต้องใส่แล้วก็
แบบจุ่มแล้ว
เลย
เอาลงแม่นจุ่มแล้วเอาขึ้นเลยจังซี่แหม
ขึ้นเนาะ อันนี้มันสิอืดคักได้ป่ะนี่
คือเส้นมันจะไปติดอันใต้อันนี้เพราะว่าน้ำมันเข้มข้นแล้วไง
นี่ฉันบ้านหลังนี้เดี๋ยว
เมียนกว้าง
เขาถ่ายมาจากหลังนี้คุณเด็ คุณเป็นเด็ก
เอ้ยพากันนั่งเฝ้าเต่า ซุปบ่ซุปก็กินโลดแต่สมม่วนกินอยู่
<laughs>
ซอยจูก็ยังกินดอก แล้วเบิ่งบ่กินดิบบ่กินหมูดิบดิแล้วเบิ่งแหนมหมูว่าซั่น
ระยะอยู่ นี่
ที่แลให้แล่นแต่ละละละลอยที่ลอยให้แล่นมึงจะว่าได้มึงกิน
คนหน่อยอยู่ใส่อยู่น้ำปลาคนบอก
เออ
อีฟ้า
นี่
หนาว
บูอีนี่กินอีหลี อันนี้เฮ็ดเจ้าต่างหากบ่นี่
กูกินเข้มไหม
เอ้า มันก็ว่าจำเกลือรสซั่น
แต่ว่า
อ๋ออยู่นี่
ตอนนั่งอยู่เนี่ยบ่หนาว
อืมเนี่ย
นั่งอยู่เนี่ยอุ่น
ยังไงเลยซั่น
เขาไปทางไหนบัดอุ่นนี่
โอ๊ย
นั่งเฝ้า
หงายเด้อพ่อเอ้ยพ่อพญา
ว่าเราถ้าเขาไปทางไหนบ้างก็อุ่นอยู่นะ
เด่นชัยเป็นพ่อพญาเด้
เป็นพ่อพญาได้เที่ยวนี่
แต่ว่าอยู่หลังพุ่นนั่น
อยู่อย่างเลยเนาะมันเย็นแห้ง เย็นแห้งต้องลมอลังหัว ต้องลม หนาแดงก็แดง
ว้ายมันเขาเฮ็ดโฮมสเตย์แล้วนี่บ่บ่ต้องไปฮอดเขาพ่อพระเอกหนาวนั่น
เนาะ
เจไม่ถอยรถให้ไอ้ได้เจไม่
กลับแล้วบอ
เอาสิเมื่ออยู่ติ
สิเมื่ออยู่ไอ้
ว่าตัวเนาะ
เอาแต่เขาคือนอนนี่
ฮะ
มือมิกพี่น้อง
เอาลืมเอาละอ่ะ
บ่กินบ่ บ่กินน้ำข่อยติ ไปถอยรถให้เราก่อน
จานนุ่มเมื่อซะบ่
ครับ
บัก
อ๋อ
เอาอันคือว่าสิไปนอนเรื่องขนาด
เอ็มเด้
ผมสิเข้าไปนอนเรื่องพุ่นล่ะ
ก็นั่นแหละก็ที่จะไปเปิดห้องให้ก่อนสิ
ครับ ครับครับ
ไอ้ดอกมาเจ
หืม
ไอ้ดอกมา
โอเคเปิดเลย iPhone นะ
มันคือเป็นอันห่อนเป็นยอมยอมว่ะไอ้
ตัวไหนว่ามันมีสองอัน
iPhone เอาตัวแรก โอเค
ตัวมันใหม่กะ
มันห่อนห่อนเป็นยอมยอม
เฮ็ดเป็นคลิปแล้วค่อยส่งไง
อ๋อ
พี่น้องมาแล้วเสร็จลงไปแล้ว
เอามาฟังซ้อม
ข่อยหิวเนาะข่อยก็ฟาดไปลงนี่ไอ้
นั่งสอบเลยนะ
โอ้ย
ยังไม่ติด
เนื้อค่า นี่ขอมือนี่ก็จำบ่ได้
เอาคือว่าสิว่าที่แรกคือว่าสิพากันจู
ฮะ
สง
คือว่าสิพากันจูที่แรก
สงสัยเปลี่ยนแผนมันหนาวจาน
เอาเพิ่นว่าเพิ่น
มันหนาวมันก็ต้อง
อยากจุ
น้ำมันห่อนซะบ่เดิน
มันต้องฮ้อนกินร้อนๆเพิ่นว่า
อ๋อ
ก็เลยเปลี่ยนแผนกัน
อืม
กำลังเดือดอยู่แต่ว่าพอมันสิเดือดปุ๊บมันกลับเป็นกินใหม่ไหม
บักเอ็มเมื่อมเจ้าอยู่บ่
ให้มันนัวใส่กันโลด
อืม
เอ็ม
เอ็มนอนนี่บ่
เป็นหยังเป็นหยัง
ถามซื้อๆสิเอิ้นมากินแจ่วฮ้อน
อ๋อเมื่ออยู่
จะมาจากขอนแก่นบ่ไอ้
โอ้ยหนอ
แม่นมาจากบ้านจ้ะ
เนี่ยกระเทียมทอดให้มาขายอ่ะ
ป้าดพูดถึงว่าเฮ็ดกลุ่มปิดสุกคักนะม่วน
สะดุ้งน้ำอะ
เขานั่งนี่บ่ยังไหม
อย่าง
โอ้
โอ้ย ต้มเส้น
อุบล เส้นไผ่
ไอ้เนี่ยเราเตียงเดียวหรือเตียงคู่
เตียงเดียวจาน
โอเค
สิเราไปคู่กับไผ
เตียงคู่สิ
เอามาทางที่คุณว่าต่าง
อืมใหม่เราเอาก็จะกินใหม่
โอ้ยนอนทั้งทางกัน
เสียงเดียวแล้วเนาะ
เตียงเดียวคือเก่าหั่นล่ะ
มันใหม่มันใหม่ข้างล่างบอ
อืมไหมเนี่ย
ใหม่ด้วยนะ
กิน
เอาน้ำใส่อีก
บ่เกี่ยว ตักออกเอา ส่วนเอา เอา
เอาเสียงเราออกมาก่อน
คือจะเหยียบหัวแท้เอา ตะเกียบก็บ่มีโอ้ อันนี้เฮ็ดลำบากแท้เนาะ
กินใหม่
ซ่อม
เดี๋ยวมันก็สุก
เอาเสียงก่อนเอาเสียงก่อน
มันสิสุกตารางก่อน
ต้องเอาเสียงออกก่อนไม่
เอาเสียไปกองไว้ถ้วยผุนไหม
เออ
เอามาข่อยตั้งให้
เอาไม่เสียง
เออ
เอามามันสุกแล้วนี่
บอเอาเสียงออกก่อน
เอามาให้พี่ตุ๊กก็ได้เออเอา
แล้วมาเสีย
แล้วมากินเสียงอยู่แล้วก็มาเกาเหลา
อืม
ไม่ให้เขา
มาบัดของเจ้าส่งมา สุกแล้วบ่
อืม
สุกแล้วบ่ สุกแล้วบ่
เดี๋ยวสิเอาเส้นออกให้ก่อน
กินโลดเป็นหยัง
เอาไม่อือไปใส่ละ
ไปแล้วลงข้างล่างแล้ว เฮ็ดไลฟ์สด เอาอีหยัง สุกแล้วนี่
สู้
มันยานบ่สุกบ่
เออมาเลย
เอาซั่นน่ะเอาซะก่อน
สิหูดับเด้
เออเอาซะก่อนซั่นน่ะมันจะยานมันบ่สุก
อิหยังล่ะจู จะบอกกินดิบบ่ไหม
เว้ยจุ
เนื้อกินดิบได้อยู่ติหมูหุ่นบ่ถนัดปานใดติ
ลุกดู
เดี๋ยว
เออสุกแล้วบ่
บางหันบ่จักข้าวจี่บ่จักโดนัทบางหัน
เออ
ถ่ายบรรยากาศซื่อๆดอกพี่น้องจักหน่อยก็อีก 2-3 นาทีก็ สิพอแล้ว สิกินได้บัดทีนี้ จะกินแล้วจะกินแล้ว
แซ่บบอ
หัว
สุดยอดผู้ใหญ่บ้าน
เข้มข้นแห้งเนาะ
เนาะ
สุดยอดมันกิน
แซ่บแซ่บ
บ่ต้องใส่น้ำจิ้มเลยบ่ใส่น้ำจิ้มเลย
จักคำกับสุดยอด
เพราะว่า
แบบว่าต้องกินเลย
สูตรเข้มข้น
อืม
มาอภิมหาเข้มข้นเลย
อ้าว ย่อยอยู่สาวแพ้ว
นี่ก็สร้าง
โอ้ย สวัสดีตายจัง
ผู้ใดกินแล้วจานเนี่ยมากเลย คือไม่ต้องใช้น้ำจิ้มไงถ้วยเดียวจบ
อีแมวใบลงให้หนูในแม่
โอ้
ไอเดนเอาด้วยไอ
เอาเอา
ตักเอาดึงเอาซะกันซะมันจังสิสุก
ได้ไอ้
เอาถ้วยมาข่อยตักให้
มา จัดไป
ผู้ใหญ่บ้านอ่านคอมเมนต์ก็ให้แน่ติดตาม ให้เจ้าตลอดตัวข่อยกระซื้อเบิ่งเกือบทุกรอบประสันคุณแคนสมายสวัสดีครับ คุณแคนสมาย กาแฟดีมากเลยค่ะขับถ่ายดีประจำเดือนไม่
นั่นข่อยสิเอาเนื้อลงให้เจ้ามักเนื้อ
อืม
มาก็ไม่เป็นไม่ประจำเดือนไม่มาก็มา ไม่เป็นมานานกินมา3-4 เดือนแล้วค่ะประสัน
อืม
กินหยัง
ล่าสุดจอยหอดประจำเดือนมานี่เอา
กินกาแฟอ่านคอมเมนต์เด้อบริรีวิวเด้ออ่านคอมเมนต์เพจจับ แซ่บบอสนั่นน่ะ
แซ่บ
เงาเสียงแพ้วๆอ่ะ
ว่ามันหิวติ
ต้องเสียง
เงาเสียงแพ้ว
ไปสตาร์ทรถเหรอ
ใบโหระพาลืม
ข้าเจ้า
มันเขาเจ้าเนาะ
เห็นเขาเขียนไปเมื่อกี้ได้หรอ
ลืมอีห่ามึงลืมใบโหระพาเพราะเป็นอย่างนี้ผักอันอีเลิศอยู่
จะรออะไรนะ
อันนี้ซุปไปนี่
อันนั้นหมูสุกแล้ว
ไม่ใช่แพ้วไป ไอแคนเดี๋ยวนี้เนาะไอแคนซี
ไปแล้ว จะไปบอก
แซ่บ
เขาวันเขาวัน
แน่นอนอยู่
อ่ะ
อร่อย
ขอคิวมาไปวันที่ 9
เอามา เนื้อ บ่ต้องเอาซุปหรอก
อืม
บ่เพื่อ
ไปอะไรไปทำอะไร
ลวกเลย
ไอแคน
ไปแข่ง
ไป
ไปท่ายบอก
ต้นด้วยไทย
ฮะ
ไปไทยป่ะ
ไปต้น
ไปต้น
เป็นผู้ใหญ่บ้านนำแหน่
เขาว่าอย่างไร
ไปต้นเป็นบ่ไปยืนให้เขาต้น ว่าไปยืนให้เขาเรียก
โอ้ย
หมายถึงว่าต้นเนี่ยคือต้นเสียงเลือบไปยืนเง่าหรือ
ไปยืนไปยืนไปยืน
เอาไปยืนให้เขาทายว่าเสียงดีไม่ดี
อืม มวยเอฟซีเขาเอฟซีเขาก็จะหูอยู่เนาะแต่ว่าบุญก็จะบ่หัวนะ ว่าเขาที่เดา ใครไปยืนทั้งนั้น แต่ที่นึง
เป็นอยู่
ไปยืนของเอกราชสุวรรณภูมิ
เป็นอยู่ได้ก็ได้อย่างเดียวเห็นปะ
อืม เข้ารอบ สุดท้าย
ผู้เขารอบกับผู้บ่เขารอบนี่เป็นเงินต่างกันแม่นบ่
ว่าเขาได้เนาะ บ่ของอะไรนะเนี่ยเขาเป็นเอฟซี เอกราชหนองงูเห่า สุวรรณภูมิ
คือเขาสิเลือกเลยเป็นบอว่าเขาแต่เขาบ่ได้อันนี้เล่นบอ
ไม่มีบีไว้เลือกตามแบบสดๆเลย อะไรเขาเบิ่งจากหนาเบิ่งจากบุคลิกว่าเป็นผู้ใดเป็นเสียงดีบ่ดีทีนะ เงาไปเนี่ย เอ็นลอง
น้องพี่หม่ำ
ผู้ใดก็
พี่หม่ำ
ไม่มัม
แม่นบ่ฮู้ข่อยกับฟังบ่อันนั้นปานใด
แม่น
ผมก็เลยไปเงาไปลองฟีดเนาะ
ดูเขา
บ่ได้เป็นเงาจะไปยืนให้เขาเลือก
อืม แล้วเราน่ะเป็นดาราไปมากสิเห็นบ่ ถ้าไปเลือกก็ไปฝ่ายมันบ่
อืม
ถ้าไปเลือก อันนี้ไปเลือก เอาไปเลือก
ได้ผู้ใด
อยู่
โอ้ยบิว
นี่ว่านะ
ก็หูอยู่แล้วนะจี
ที่เราบ่ฮู้เลย
อืม
เย่
จำบ่ได้
จำบ่ได้เพราะว่าบ่เคยนั่งที่ซุมหมอลำ
นายส่งกระโปรงสินสัน
โอ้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 ตอนนั้นบ่เคยนั่งซุมหมอลำ
มาพี่น้องฟ้องไป
บานเด็กน้อยมันท่วง ก็เลยว่า ไม่มารู้ว่านั่น บานนี้เขาก็เปิดวิดีอา เออก็นั่งข้างๆแล้ว นั่งมีว่าข้างรถเปิดไปว่าบ่เด่นแต่งหน้านะ
อืม
มีพนาภา อันนี้เกี่ยวเท่าไหร่ อันนี้คืออะไร
เอาแล้วเนาะพี่น้องบ้านนี้
สีบ้างไหมเนี่ย
บอกว่างานแฟนเด้
กินก่อนบาดนี้สิว่า
เขาอยู่แล้ว
กันกินก่อน
หนาวกินร้อนอุ้มท้องมากค่ะ อุ้มท้องคืออะไร
แล้วยังพอกัน
อุ่นท้องบอก
คลิปหน้าครับ
เอาแล้ว
สดคักๆก่อนมาที่นี่
คือกันตลอดบ่
เอาแบ่งให้ลูกแกนนำแน่
คุยกันตลอด
รู้ไหม
ปิดเตาบ่
30 นาที
อืมไม่ได้ปิดเด้อ
มันคือเตาเดือด